วันนี้จะพาไปดูการติดตั้งเครื่องเติมอากาศ Happy Farm SolarAerator รุ่น เอ ซี ดี ซี สองพันสองร้อย รุ่นใหม่พลังรัว พลังใบใหญ่กว่าเดิม เพิ่มเติมด้วยกำลังแรงม้าอัดมาเต็มพิกัด ยี่สิบเอ็ด วงตีน้ำใบพัด แรงสะบัดแต่ประหยัดค่าไฟ ช่วยเติมอากาศให้แหล่งน้ำขนาดใหญ่ พื้นว่างแค่ไหนก็ใส่ลงไปได้เต็มปริมาณออกซิเจน ใช้พลังงานหมุนเวียนจากธรรมชาติ ปั่นน้ำใสด้วยพลังสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผงโซลาร์เซลล์รับพลังงานลอยอยู่ในน้ำทั้งชุด พร้อมอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดช่วยบำบัดน้ำใสกันแบบเป็นมิตรกับโลก ไม่เกะกะพื้นที่ใช้สอย เปลี่ยนพื้นที่ว่างเป็นพลังงานเพื่อการเติมอากาศ โครงสร้างแข็งแรง ทนคลื่น ทนลม การติดตั้งและเคลื่อนย้ายเนี่ยก็สะดวก ทุ่นลอยและโครงยึดทรงตัวอย่างมั่นคง เสริมอุปกรณ์ป้องกันการพลิกคว่ำ ต่อให้มีลมกระโชกหนักแค่ไหน Happy Farm SolarAerator ของเราก้าวอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับปรุงระบบเพลาขับ ยอยคัปปิ้งทำงานนิ่งลื่นปื๊ด แต่เสียงเบากว่าเดิมค่ะ มีบริการพร้อมติดตั้งทั่วประเทศ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ สี่ สวัสดีค่ะ